เราคงอยากจะรู้ว่าวันนี้กระบวนการลูกเสือเป็นกระบวนการที่ผู้ปกครองหลายท่านบอกว่าไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เด็กหลายคนก็บอกว่าไม่ค่อยอยากเรียน แต่วันนี้ก็เชื่อว่าก็คงยังต้องมีวิชาลูกเสืออย่างนี้ หรือกิจกรรมลูกเสืออย่างนี้อยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอยู่ แต่เราจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับ ขอเรียนสอบถามท่านผอ.สายันก่อนเลยครับเมื่อสักครู่ที่เกริ่นว่าบุคลากรของเราก็เป็นอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างเชิญครับ
เอาประเด็นแรกเลยนะครับนะก็คือการฝึกอบรมเนี่ยเมื่ออบรมไปแล้วเนี่ย ควรจะต้องมีเขาเรียกว่าการ refresh นะครับคือการ การไปทบทวนให้ ซึ่งเดี๋ยวนี้
อ๋อ
หลายหน่วยงานนะครับนะก็ดำเนินการอยู่แม้กระทั่งสำนักการลูกเสือที่ผมเคยเป็นผอ.สำนักอยู่นะครับปัจจุบันก็ดำเนินการอยู่ก็คือ มีการเขาเรียกว่าโครง เป็นโครงการนิเทศนะครับ ก็คือออกไป จังหวัดละสองวันแล้วก็เชิญให้บุคลากร ทางการลูกเสือนะครับในจังหวัดนั้นๆเนี่ยมามาร่วมกันมามาฟังกันสองวันนะครับก็จะมีการทบทวนเกี่ยวกับทักษะต่างๆที่จำเป็นนะครับให้ความรู้เป็นกระตุ้นแล้วก็ ตอบข้อซักถามนะครับนี่คือสิ่งที่ทำอยู่
โอเค
ส่วนส่วนที่
ทำการ refresh
เอาส่วนส่วนอีกการหนึ่งนะครับที่โรงเรียนสามารถทำได้เองนะครับโรงเรียนหรือกลุ่มโรงเรียนหรืออำเภอหรือจังหวัดหรือเขตพื้นที่การศึกษาไหนนะครับสามารถที่จะรวบรวมบุคลากรของตัวเองค่าใช้จ่ายต่ำมากนะครับก็คือ เลี้ยงเฉพาะอาหารกลางวันมาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับสองวันนะครับแล้วก็เชิญผู้ที่มีความรู้ไปต้องการอยากได้อะไรนะครับเราก็จะไปทบทวนให้ถึงเวลาก็ทบทวน
ท่านดรภัทรโรจน์ครับ คิดว่ากระบวนการลูกเสือหรือกิจกรรมลูกเสือ ถ้าจะทำให้ผู้ปกครองเด็กๆเรารู้สึกสนุกสนใจเราควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นเราต้องมองที่ตัว ผู้กำกับก่อนนะ ผู้กำกับที่ฝึกอบรมมากว่าจะมาเป็นผู้กำกับแล้วต้องมีเครื่องหมายวุฒิแบบที่จะฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีได้เนี่ยต้องมีการฝึกทั้งหมดเขาเรียกว่าการระบบการฝึกอบรมที่เรียกว่าระบบห้าขั้น
ครับ
นะครับ ห้าขั้นโดยการอนุมัติเครื่องหมายวุฒิแบบเนี่ยก็คือเรียกว่าการตรวจขั้นที่ห้า การตรวจขั้นที่ห้าเนี่ยโดยเป็นสากลเนี่ยเขาจะตรวจว่าคุณจัดกิจกรรมอย่างไร แต่ประเทศไทยเนี่ยจะใช้แค่ตรวจการสวนสนามในโรงเรียน อันนี้เป็นหลักสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเน้นในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรในการลูกเสือก็คือเน้นในเรื่องของพัฒนา ปรับปรุงหลักสูตรการพัฒนาอบรมวิทยากรอบรมผู้กำกับเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรกิจกรรมเยาวชน หรือ
อืม
หรือตรงนี้ที่เรียกว่า Youth Program อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ จริงๆบอกว่าการบริหารกิจการลูกเสือในระดับนานาชาติเนี่ย มันจะมีอันดับแรกเลยที่เราต้องพูดถึงคือ Youth Program
อืม
นะครับ สำหรับวิทยากรหรือผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าฝ่ายเขาเรียกว่า adult support คือสนับสนุนโดยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้สอนสอดคล้องกับที่ท่านผอ.สายันได้พูดนะครับ การจัดกิจกรรมลูกเสือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะจัดกิจกรรมโดยที่เรียกว่าระบบ team system ซึ่งว่าเป็นหนึ่งใน Scout Method ก็คือรุ่นพี่สอนรุ่นน้อง ไม่ใช่ครูสอนนักเรียน ถ้าครูสอนนักเรียนมันคือระบบการเรียนแบบในโรงเรียนปกติ และถ้าเราเอากิจกรรมลูกเสือมาดูแล้วจริงๆเนี่ยนี่คือ active learning เป็น outdoor activity ที่ที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความตื่นตัวและสนุกสนาน นะครับ รุ่นพี่รู้จักสอนรุ่นน้อง รุ่นน้องรู้จักเคารพรุ่นพี่นะครับ ก็จะสอดคล้องโยงถึงเครื่องแบบว่าทำไมถึงต้องมีเครื่องแบบ เขาจะรู้ว่า คนนี้เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งอะไร
ท่านผอดร Pattaroj ครับ
นะครับอยู่ใน
ผมขออนุญาต สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย เท่าที่ผมดูในวงการการศึกษากิจกรรมลูกเสือมันไม่มีเลยนี่ครับ ไอ้ที่ท่านพูดว่า youth program ไอ้รุ่นพี่สอนรุ่นน้องอะไรมันไม่มีเลยนี่ครับ แล้วมันจะเริ่มยังไงครับ หรือว่ามันจะเป็นไปได้เหรอครับ
เปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนหัว หัวของสถานศึกษา จริงๆแล้วหลักสูตรของ
ผอโรงเรียน
ใช่เปลี่ยนแนวคิดครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างไกลไม่ได้จะยกตัวอย่างของเงินตัวเอง
ครับ
นะครับ ผมเมื่อปีสองพัน สองพันสิบห้า นะครับ หรือประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมา ผมไปร่วมงานชุมนุมที่ชุมนุมลูกเสือโลกที่ญี่ปุ่น ดร
ครับ
แอะก็ไปท่านหมอสายันเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าคณะลูกเสือไทยนะครับ
ครับ
จำได้เลยผมตอนนั้น ผมดูในโปรแกรมในกิจกรรมมันมีโปรแกรมอันหนึ่งที่ชอบมาก คือโปรแกรมที่เรียกว่า Scout for Solar มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ประทับใจ แต่เราก็มีภารกิจ แล้วเราก็จะไปดูในวันสุดท้ายถ้าเราว่าง ถึงเวลาเขาเลิกแล้วกิจกรรม ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นว่ามันคืออะไร กลับมาแล้วมาค้นคว้าว่าไอ้ Scout for Solar นี่คืออะไร อ๋อ Scout for Solar มันคือลูกเสือพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วผมก็เอา
อืม
เอาคู่มือมานะครับ มาให้ครูแปลแล้วก็มาแจกกิจกรรม แล้วก็มาแจกกิจกรรมให้กับเด็ก เด็กเรียนรู้เลยครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย สามารถมีประโยชน์อะไรบ้างทั้งด้านความร้อนทั้งด้านพลังงานไฟฟ้า เด็กสามารถประดิษฐ์เตาพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ประดิษฐ์สิ่งต่างๆอีกมากมายเกิดความสนุกสนาน
ครับ
มันอยู่ที่หัวครับ นั่นและสิ่งที่ง่ายที่สุดไม่ต้องคิดมากครับ ในระดับนานาชาติเนี่ย เขามีการปรับหลักสูตรหรือโปรแกรมให้เยอะแยะมากมาย
อืม แต่ประเทศไทยไม่มีเลยเท่าที่ผมดู
ก็ต้องบอกว่าผู้ที่ต้อง มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรับผิดชอบเอามาใช้ดีครับ ตรงนี้เนี่ยผมเคย
อืม เราเราควรจะไปบอกใครครับท่าน
แล้วนะครับ
Dr.Pattaroj ครับไอ้เรื่องนี้ครับ
เออต้องบอกต้องบอกว่าผมบอกแล้วนะ แล้วก็บอกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับใน คณะกรรมการกรรมกรรมาธิการการศึกษาการกีฬาของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินำเสนอนะครับรายงานเล่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ท่านวิทยากร ได้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้ชื่อว่าข้อเสนอเชิงนโยบายในการบริหารจัดการกิจการลูกเสืออย่างมีประสิทธิภาพ
อืมแต่เสนอไปแล้วแต่เขาไม่ทำ <laughs> หรือเปล่าครับ
นำเสนอผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วแล้วก็นำเสนอส่งไปที่รัฐบาลแล้ว
อืม
นำเสนอส่งไปที่การและทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ท่าน
อืมโอเคครับท่านควรท่าน
ครับ
Dr.Pattaroj เห็นว่าควรจะเปลี่ยนมุมมอง mindset ของผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็น youth program ตรงนี้ให้ชัดเจนถูกไหมครับ โอเค
และที่ถ้าเป็นองค์ใหญ่ก็คือเราได้นำเสนอในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติลูกเสือพศแล้ว
อ๋อมีร่างแบบตัวใหม่แล้วด้วย
ตั้งแต่ปี จำไว้นะครับว่า บี พี ท่านย้ำว่า ท่านต้องการว่าเด็ก ต้องการอะไรท่านต้องไปถามเด็ก
อืม
ไม่ได้ถามผู้ใหญ่ เพราะนี้กิจกรรมมันจะสนุกหรือไม่ต้องถามเด็กว่าเด็กต้องการอะไร
ครับ
ร่างพระราชบัญญัติลูกเสือพศที่นำเสนอไปนะครับเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย เชื่อไหมครับเราจะมีการตั้งสภาลูกเยาวชนลูกเสือไทย และกำหนดให้จะต้องมีเยาวชนลูกเสือเนี่ยอยู่ใน คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ
อืม
คณะ จะไม่มีคนที่เฉพาะอายุคนอายุ หกสิบอัพเจ็ดสิบแปดสิบ
ต้องฟังเสียงเด็กๆบ้างว่าเด็กๆเขาอยากเรียนอะไรอยากรู้อะไรถูกไหมครับ แต่วันนี้กรรมการเรามีแต่หกสิบอัพ
ถึงจะแก้ได้ครับ
<laughs>
แต่จะบอกว่า ไม่กี่ปีก่อนผมยัง ยังเรียกว่ายังอยู่ในระดับของเยาวชนแต่ตอนนี้เราก็ยังเราเรียกว่าแก่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถามเด็กเขาเด็กต้องการอะไร
โอเคขอเชิญท่าน Drเลิศจันทานิดนึงครับถ้าเราจะพัฒนากระบวนการลูกเสือในประเทศไทยให้ดีขึ้นภายในสามปีแล้วกันท่านจะทำยังไงดีครับ
ถ้าเป็นแอะนะแอะจะเริ่มต้นโดยการ ให้ทุกคนตั้งความให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่าลูกเสือไหมเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นเลย ต้องเข้าใจก่อนว่ากิจกรรมลูกเสือเกิดมาเพื่อเด็กและเยาวชนไม่ได้เกิดมาเพื่อผู้ใหญ่ สิ่งมันเกิดขึ้นมาท่าน บี พี ที่เขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนร้อยกว่าปีที่แล้วที่อังกฤษเนี่ยเกิดมาเพราะอยากจะพัฒนาเยาวชนตอนที่เสด็จพ่อรหกนำกิจกรรมลูกเสือเนี้ยกลับเข้ามาในประเทศไทยเพราะอยากจะเอามาพัฒนาเยาวชนเพราะฉะนั้นตอนนี้คนในประเทศไทยเราอะเราต้องมาถามตัวเราเองก่อนว่าเราทำกิจกรรมลูกเสือเพื่อเราจะเอามาทำอะไรหากเราเข้าใจ concept ตรงกันว่าเราจะพัฒนาเยาวชนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่ากิจกรรมลูกเสือเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ใน มันอยู่ในทุกๆอนูของกิจกรรมเยาวชนทุกชนิดที่เราทำอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ เอฟ เอส วาย ดับเบิลยู ซี แคมป์ Youth Camp ค่ายสิ่งแวดล้อมค่ายผู้นำอะไรก็แล้วแต่ base มาจากลูกเสือทั้งหมด
ได้หมด อืม
base มาจากค่ายลูกเสือทั้งหมดต้องบอกอย่างนี้เลย
เท่าเท่าที่ผมฟังท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านเนี่ยนะครับ ท่านผอสายัน ท่านดรภัทรโรจน์ ท่านดรเลิศจันทา เท่าที่ผมฟังนะครับ เรียกว่าต้องรื้อกันเลยสิครับเนี่ย ต้องปฏิวัติวงการลูกเสือเลย คือณตอนนี้เพราะว่าเด็กๆของเราหรือผู้ปกครองของเรารู้สึกว่ากระบวนการลูกเสือเนี่ยไม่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 น่าสนใจเลย ไม่เป็นที่ประทับใจเลย แต่เท่าที่ฟังท่านพูดทั้งสามท่านพูดมาเนี่ยครับ รู้สึกว่ามันดูดีมากๆเลย มันเรียกว่าสิ่งที่อยู่ในในปัจจุบันที่เป็นในประเทศไทยกับสิ่งที่ควรจะเป็นมันไม่ตรงกัน อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนทั้ง mindset ต้อง refresh ใหม่ ต้องมีพรบตัวใหม่ ต้องเป็น active learning ทั้งวันนี้การสอนมันไม่เป็น active learning สักเท่าไหร่เลย ค่ายเคยมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเลย นี่ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่ผม หรือคุณสลันคิดเห็นยังไงครับเท่าที่ฟังเราฟังด้วยกันในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเหมือนเหมือนกัน คุณสลันคิดเห็นยังไงครับประเด็นนี้
ก็ จากจากที่ฟังนะครับก็คือถ้ามันเป็นอย่างที่ทั้งสามทั้งสามท่านพูดเนี่ยผมว่ามันมันโอเคมากเลยมันมันดีมาก
ใช่ มันดีมาก
มันดีมากๆถ้าถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ได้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 เกิดผลออกมาให้แล้วมันเป็นแบบเนี้ย
ได้สักครึ่งหนึ่งของที่พูดก็ดีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับมันจะรู้
พร้อมพร้อมช่วยทำให้เกิดค่ะพร้อมช่วยทำให้เกิดค่ะมีเวทีให้ไปพูดนะคะเดี๋ยวจะไปพูด
มันดีมากเลย
ต้องถามท่านผอสายันครับเราจะทำไงดีครับ ถ้าเราจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะว่าไม่งั้นเราจะบังคับให้เด็กเรียนอย่างนี้เด็กเขาก็จะยิ่งต่อต้านถูกไหมครับ ถ้ามองเด็กสมัยนี้เขามีความคิดความรู้สึกอะไรของเขาเองเขาเรียนแบบไม่เรียนนะครับ แล้วเท่าที่ผมทราบในหลายโรงเรียนก็ไม่สอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่แล้วด้วย เพราะคนสอนก็สอนไม่ค่อยเป็นแล้วเขาก็ไม่ค่อยสอนงั้นกิจการลูกเสือในอนาคตอาจจะเรียวลงก็ได้ถ้าเราไม่แก้ไขอะไร ก็เลยท่านผออาจารย์คิดเห็นยังไงครับ ถ้าดรแอ๊บอกว่าพร้อมจะไปพูดพร้อมจะไปช่วย แต่ไม่รู้จะไปตรงไหนยังไง ในฐานะที่ท่านเคยอยู่ในกระทรวงอยู่ในสำนักงานลูกเสือ ท่านคิดว่าต้องเริ่มยังไงดีครับ เมื่อกี้ท่านดรภัทรโรจน์ก็ยังบอกว่าอ๋อพรบเราก็เสนอแล้วกรรมาธิการเราก็เสนอแล้ว แต่มันก็เงียบ เอ๊ะนั่นมันจะไปยังไงครับเนี่ยฟังดูแล้วมันไม่มีคำตอบในทางออกของปัญหาตรงนี้ ขอขอคำแนะนำท่านผอสายันสักเล็กน้อยครับ
เอ่อผมขออนุญาตเอา เอาคำพูดของคุณครูคนหนึ่งนะครับ ที่เข้าอบรมเนี่ย จะบอกอย่างนี้นะครับ บอกว่าไม่ต้องรอกระทรวง ไม่ต้องรอผอโรงเรียน
อืม
ไม่ต้องรอศึกษาจังหวัด
อืม
ไม่ต้องรอพรบใหม่
อืม
ทำเลยครับคุณครูคนนั้นเขาทำเลยครับ
ทำยังไงครับ เดี๋ยวผิดระเบียบไหมครับ
ครูเขาเองเลยครับเขาลงมือทำเลยก็คือเขาสอนใครไม่สอนไม่รู้ผมสอนนี่คือคุณครูที่เขาที่ที่ผมไปให้การอบรมนะครับเขาบอกอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นทำไปก่อนเลยนะครับอย่างที่ดรแอร์พูดเนี่ยผมผมชื่นชมนะครับก็คือเราเนี่ยอยู่ในหน้าที่ไหนช่วยในหน้าที่นั้นนะครับผมเองตอนนี้ผมก็เดินสายนะครับไปช่วยให้การฝึกอบรมไปช่วยเอ่อ
อืม อ๋อ ครับ
refresh ไปช่วยให้คำแนะนำแม้กระทั่งโทรศัพท์นะครับผมเปิดตลอดนะครับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็จะโทรมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับผมก็จะให้คำตอบไปคือทุกคนจะต้องลงมือทำทันทีพรบที่ท่านดรภัทรโรจน์ว่านะครับผมเห็นแล้วนะครับและผมก็ชื่นชมนะครับปัจจุบันนี้เจอกับคุณเจตกรรมการบริหารนะครับเมื่อเร็วนี้เขาก็บอกว่าเขาจะผลักดันให้นะครับนะแล้วก็ ท่านพลอากาศเอกธงชัยซึ่งท่านเป็นอดีตกรรมการบริหารท่านก็พยายามเร่งรัดเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับนะท่านเป็นนายกสโมสรลูกเสืออากาศด้วยผมเจอบุคคลเหล่านี้นะครับทุกคนพยายามที่จะช่วยอยู่มันติดอยู่กับหลายเรื่องด้วยกันตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ น่าเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวลูกเสือของประเทศไทยนะครับผมก็จะไปช่วย
ในช่วงท้ายตรงนี้ครับ อยากให้แต่ละท่านได้ฝากอะไรเพื่อกระบวนการพัฒนากระบวนการลูกเสือให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอฝากสั้นๆคนละหนึ่งประโยคก็ได้ครับ
จะบอกว่า เยาวชนนะคะคืออนาคตของชาติเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยที่ คิดแค่ว่าทำอย่างไรเพื่อจะพัฒนาตัวเขาให้เป็นประชากรที่มีคุณที่มีคุณภาพของสังคมใบนี้ในทุกๆมิติ ลูกเสือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถที่จะสร้าง soft skill ให้เด็กๆได้ผู้ใหญ่อย่างพวกเรามีหน้าที่สนับสนุนแล้วก็ทำอย่างไรก็ได้ให้เด็กๆได้เรียนรู้และพัฒนาสมรรถนะคือความรู้ทักษะและทัศนคติต่อตัวเองและต่อผู้อื่นเพื่อทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสมบูรณ์ที่สุดที่จะทำได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เชิญท่านดรภัทรโรจน์ครับ
ครับต้องบอกว่ากิจกรรมลูกเสือนะครับเป็นกระบวนการซึ่งเป็นองค์กรเยาวชนซึ่งมีสมาชิกมากที่สุดในโลก และได้รับการยอมรับจากองค์การสหประชาชาติ ถ้าเราละทิ้งเรื่องกิจกรรมกระบวนการลูกเสือกิจกรรมลูกเสือแล้ว เราก็จะหลุดจากการเป็น สมาชิกของโลก
อืม
แล้วก็อยากจะ ร้องขอไปสำหรับผู้ใหญ่นะครับว่าให้กลับมามอง ที่กิจกรรมสำหรับเด็กและมองที่ตัวเด็กเป็นหลัก
ครับ
อย่าแก้ปัญหาเรื่องที่ปลายเหตุครับเรื่องเครื่องแบบคือเรื่องปลายเหตุ ให้แก้ที่ตัวกิจกรรมและก็ถามเด็กว่าเขาต้องการอะไร แล้วท่านจะแก้ปัญหาได้
ครับ ขอบคุณครับ เชิญท่านผอ.สายันครับ
ครับผมขออนุญาตสั้นๆนะครับ ผมขอยืนยันนะครับว่ากระบวนการลูกเสือนะครับเป็นกิจกรรมพัฒนาเยาวชนของประเทศชาติที่ดีที่สุดนะครับปัจจุบันนี้นะครับ นะที่ ดำเนินการแล้วได้ผลสูงสุดแต่ขอให้ทำจริงๆนะครับถ้าท่านทำเต็มร้อยนะครับท่านจะได้ผลมากมหาศาลเลยนะครับนะและเป็นกระบวนการที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดครับนะและได้ผลสูงสุดนะ และที่สำคัญก็คือ กระบวนการต่างๆนั้นได้ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรใหม่นะครับดำเนินตามดำเนินการตามที่เขาได้ได้ได้วางไว้แล้วหลักสูตรต่างๆอย่างที่ท่านดร.ภัทรโรจน์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้การได้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางเรื่องมันมันล้าหลังเราก็ไม่ใช้อันนั้นนะครับก็ให้เลือกเราเลือกใช้ได้นะครับเราก็ใช้ได้ ได้ผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะขอให้ฝึกจริงๆนะครับนะ
ครับขอบคุณครับเชิญคุณสรันครับ
อ่าก็ ก็ถ้าถ้ามันเป็นไปในในในรูปแบบของที่คุณคุณคุณแอะพูดนะครับผมก็ผมว่ามันก็น่ายินดีครับ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่กิจกรรมใหม่ๆอะไรใหม่ๆแบบนี้ครับผมผมก็เห็นด้วยที่ว่าอ่ะก็น่าจะ ยังคงมีวิชาลูกเสือเอาไว้อยู่ครับ
โอเคครับโหเป็นคำสรุปที่สุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบของคุณสรันที่แบบมีเงื่อนไขนะครับถ้ามันเป็นอย่างที่ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านพูดก็น่าจะมีลูกเสือต่อไปแต่ถ้าไปอีกมุมหนึ่งถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นผมว่ามันจะเลียวลงและตายไปในตัวเองในที่สุดเช่นเดียวกันนะครับมันไม่ได้ตายเพราะว่าใครมาทำให้มันตายแต่เด็กก็จะเริ่มรู้สึกไม่ปฏิเสธมันมากขึ้นเรื่อยๆงั้นคงต้องฝากทุกๆท่านนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านผอ.สายันบอกว่าก็เริ่มที่ตัวเองคุณครูทุกท่านที่ทำหน้าที่สอนณวันนี้ก็คงต้องเริ่มแล้วก็เปลี่ยนวิธีการสอนนึกถึงเด็กฟังเสียงเด็กมองประโยชน์ของเด็กว่าจะทำไงให้เด็กมีความสุขแล้วก็สนุกตรงนี้ให้มากที่สุดแล้วเชื่อว่ากระบวนการลูกเสือจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดพัฒนาทักษะชีวิตให้กับเด็กในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงจะไม่ล้าสมัยแล้วก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับงั้นวิชาลูกเสือจะไปต่อหรือจะยกเลิกอยู่ที่ผู้บริหารและคุณครูทุกท่านณวันนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงกระบวนการให้มันเป็นที่ประทับใจกับเด็กๆของเราต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณกับวิทยากรทั้งสี่ท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับเราในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในรายการตีให้แตกในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ